ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงาน ก่อกำแพงหินนะครับรั้วหินนะครับ อันนี้ก็ความสูงรวมรากฐานนะครับที่ 3 เมตรนะครับ ก็ รากฐานลึกที่ 70 เซนนะครับ แล้วก็เป็นกำแพงกันดิน สูงที่ 50 เซนนะครับ แล้วก็เป็นรั้ว กรีดลายนะครับ เป็นกำแพงหินกรีดลายสูงที่1.80 เมตรนะครับ ก็รวมความสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ อันนี้ก็ล้อมที่ 1 ไร่นะครับ ก็ที่ซอยโรงเรียนผู้รู้นะครับ วัดยานนะครับ เข้าซอยวัดยานทะลุนะครับ ก็จะทะลุเขาชีจันทร์นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็ รากฐานแล้วนะครับกว้างอยู่ที่ 70 เซนนะครับวันนี้ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ จะเสริมด้วยเหล็กนะครับ DB 20 มิลนะครับ เป็นเหล็กตั้งนะครับ ทุกระยะเมตร 20 เซนนะครับ ตลอดนะครับ รอบที่นะครับ อันนี้ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับจนฝากงานจะเสร็จนะครับ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินรั้วหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ให้ท่านได้รับชมนะครับ ไอเดียในการทำรั้วนะครับกำแพงหินนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับอันนี้ ก็จะเทด้วยปูนปอร์ตแลนด์นะครับ อันนี้จะผสมเทเองนะครับ อันนี้ก็เริ่มเข้าหน้างานนะครับ ก็วันที่ 14 เดือน 1 นะครับ 68 นะครับ ก็เปิดหน้างานวันแรกนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมกันเลยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ สวัสดีครับ